สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนทุกคนทุกแห่งด้วยนะครับนะสวัสดีพี่ๆที่เทรดอยู่ไม่ว่าจะเป็น ไอ เอ็น IQ Expert Option Olim Trade หรือไม่ว่าจะเป็นพี่ๆที่อยู่ในตลาด Binary ตลาด Forex ตลาด Binance ตลาด คริปโต ตลาด Future นะ สวัสดีคนไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคนด้วยนะครับ สวัสดี Welcome ครับผมอืม วันนี้เรากลับมาเหมือนเดิมครับกับ Bitcoin ก่อนอื่นเลยโห วันนี้ผมจะพาพี่ๆมาลุยในส่วนของ Bitcoin ครับ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยว่าอืมทะลุในส่วนของแนวต้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เราจะมาวิเคราะห์หลัง จากที่มันทะลุแนวต้านไปแล้วนะครับ แต่ว่า คือต้องบอกตรงๆว่าช่วงเมื่อสิบนาทีที่แล้วเนี่ย ค่อนข้างเป็น sideway นะ ไม่ค่อยที่จะเป็นในทิศทางไหนเลย ซึ่งค่อนข้างที่จะยากอยู่ครับ อ่ะ ยากแค่ไหนไม่กลัวครับ ลุยดีกว่าครับ ยี่สิบห้า วิครับผม เหมือนเดิมครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจนะ อยากที่จะเข้ามาจอยกัน เข้ามาลุย เข้ามาเทรดด้วยกันนะ ลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่าง ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ ก็สามารถที่จะสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับ คอร์สทุกอย่างเป็นคอร์สฟรีทั้งหมดนะครับ เหมาะสำหรับพี่ๆมือใหม่ที่รู้สึกว่า อยากหาอะไรทำนะ อยากหารายได้เสริม อยากทำกำไรที่ไม่ต้องที่จะแบบไม่ต้องไปขึ้นอยู่กับใครนะครับทำงานประจำก็ได้ นะทำงานประจำก็สามารถเทรดได้เพราะว่าข้อดีของออปชันอย่างที่ผมบอกนะมันจะมีในส่วนของการกำหนดระยะเวลา ซึ่งเราสามารถเทรดตอนไหนก็ได้ โดยที่เราสามารถเป็นคน fix เวลาเองได้ว่าออเดอร์ตรงนั้น จะปิดภายในกี่นาทีนี่คือข้อดีครับ นะนี่คือข้อดีแต่ว่าข้อดีของเราวันนี้ออเดอร์แรกไปแล้วครับ <laughs> นะออเดอร์แรกบินไปแล้วครับและผมยังใช้เหมือนเดิมครับในเรื่องของ เทคนิคการปิดออเดอร์สามสิบวิแล้วก็ใช้เทคนิคในเรื่องของการเดินเงิน นะครับ อ่ะยี่สิบวิครับสำหรับออเดอร์ที่สองเดินเงินไม้ที่สองนะฮะ ก็กำไรตรงนี้ทั้งหมด สามร้อยยี่สิบหกเนาะทุนสองร้อยแล้วก็กำไรเพียวๆก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบหกออเดอร์ที่แล้วเราโดนไปประมาณ หนึ่งร้อยถ้าได้ก็ได้กำไรยี่สิบหกเหรียญครับแต่ถือก็ได้อยู่ดีแหละ นะครับนะแต่ว่าไม่ขาดทุนครับแต่ว่าเดียว ได้ครับ นะได้ครับได้ครับได้กำไรมายี่สิบหกนะ โอเคเหมือนเดิมครับกลับสู่เกมเหมือนเดิม limit ของเราเนี่ยถ้าสมมุติว่า ลงเยอะนะครับ limit ก็เหลือจะอาจจะเหลือสักแค่สี่ก็พอแล้ว นะเพราะว่าผมก็ลงมาค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันมันก็เลยรู้สึกว่าเรา เอา limit มาค่อนข้างที่จะน้อยดีกว่าสักสี่ออเดอร์สี่ไม้พอแล้วนะครับเออ อ่ะออเดอร์ที่สามครับเรากลับกันมาสู่เกม หนึ่งออเดอร์ได้กำไรประมาณ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะแล้วแต่ช่วงเวลานะเพราะว่าปกติอย่างนี้ผมบอกผมจะเทรดช่วงดึกๆนะครับผมจะเทรดช่วงประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนอะไรประมาณนี้นะ ไม่ค่อยที่จะเทรดช่วงเช้าๆเท่าไหร่เพราะเราก็ทำงานด้วยไง อืมก็หาเวลาว่างก่อนนงก่อนนอนนะเวลาที่สมองโล่งก็เทรดได้นะครับ แต่วันนี้เทรดยากเหมือนกันนะ เออโดนอีกแล้วครับ วันนี้เทรดยากเหมือนกันครับนะ ค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันไปไม่สุดสักทีครับ นะไปไม่สุดสักทีนะจะขึ้นหรือว่าจะลงหรือว่าจะอะไรยังไง นะเอาโอเคนะครับเดินเดินเงินอีกแล้วครับ นะ อืมผมคิดว่าเขาน่าจะขึ้นต่อนะ ถ้าดูทรงผมคิดว่าเขาน่าจะขึ้นต่อครับไปทุกคนโอเค เหมือนเขาทะลุในส่วนของแนวต้านแล้วก็ลงมาเลยอ่ะนะเขาทะลุแต่ว่าคือเอาจริงๆแล้วเนี่ย เขาขึ้นมาขนาดนี้ขึ้นแรงมาขนาดนี้เนี่ยผมว่า น่าจะไปต่อครับน่าจะไปต่อน่าจะพอมีแรงไปต่อแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของแรงขายเข้ามานิดหน่อย นะครับประมาณสองแท่งก็ไม่เป็นไรครับ ออเดอร์นี้เหมือนเดิมครับได้กำไรยี่สิบหกนะ ยี่สิบหก สองออเดอร์เป็นสี่สิบ ห้าสิบสองนะครับกำไรประมาณห้าสิบสองนะ ไปหนึ่ง ศูนย์สวยครับกำไรทั้งหมดห้าสิบสองเหรียญนะครับวันนี้นะ <laughs> นิดๆหน่อยๆกรุบกริบนะครับนะก็ยังดีกว่าขาดทุนนะครับทุกคนหลักการเทรดสำคัญที่สุดนะปัจจัยสำคัญ ก็คือในเรื่องของการเทรดเทคนิคเทคนิคต่างๆนะครับที่จะทำยังไงให้เราขาดทุนน้อยที่สุดนะครับหรือไม่ขาดทุนแต่ได้กำไรนิดเดียวก็ไม่เป็นไรครับเพราะพรุ่งนี้เราค่อยเริ่มใหม่ก็ได้นะ อ่ะไปต่อครับ โอ้โหลงปั๊บนะขยับปุ๊บ ตอนไม่ลงไม่ขยับนะ มาดูกันว่า วันนี้เขาจะเล่นตลกกับผมหรือเปล่านะวันนี้ แต่เหมือนว่าเขาน่าจะเล่นตลกกับผมแหละวันนี้เออเอาจริงๆแล้วอ่ะอันนี้มันคือข้อเสียของ การปิดออเดอร์ไวทุกคนสามสิบวิเห็นไหมครับจังหวะที่เขากลับตัวไปในทิศทางที่ไม่ใช่เนี่ย โอกาสที่มันจะแก้ตัวนานนะ แล้วก็โอกาส เปอร์เซ็นต์น้อยครับที่จะกลับมากำไรอีกทีนึง โอเคแต่ถ้าข้อดีของเขาก็คือ ถ้าเป็นเทรนด์ณตอนนั้นเราได้กำไรแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนอยู่แล้ว นะ ขึ้นไปนิดแล้วก็ลงขึ้นไปนิดแล้วก็ลงขึ้นไปนิดแล้วก็ลงเว้ย ยากครับต้องบอกเลยว่ามันมันต้องมีครับวันที่ยากแต่ว่าเราสู้ครับ <laughs> นะยากแต่ใจสู้ครับกราฟยากเทรดยังไงนี่ครับผมเทรดให้ดูอยู่โดยการใช้ในเรื่องของการเดินเงินเหมือนกันนะครับ การปิดออเดอร์ที่มันไวอ่ะลงมาน้อง โอเคเก็บกำไรถ้าออเดอร์นี้กำไรเก็บไปอีกยี่สิบหกเหรียญนะครับห้า สอง ยี่หก เจ็ด แปด นะฮะ ไปเรื่อยๆครับเก็บกำไรทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยเพราะว่าระยะเวลามันไม่นานครับทุกคนนะแค่ประมาณ สิบยี่สิบนาทีประมาณนี้นะฮะ โอ้ยเดี๋ยวทันไหมเนี่ยฮัลโหล ฮัลโหลลงมาฮัลโหลนิดเดียวว้าว อืออือโอ้โหไม่ทันเลยทุกคน ไม่ทันครับ อืมคือลงมาแล้วอะแต่ไม่ทันนะฮะเวลานิดเดียวเองครับ อ่าไปครับไปที่สี่ร้อยครับ รอครับโอ้โหทุกคน แค่นิดเดียวครับประมาณสอง สองถึงสามวิเท่านั้นครับข้อเสียของการปิดออเดอร์ไวหรือว่ากำหนดเรื่องของระยะเวลาในการปิดออเดอร์เราจะไม่ได้ ในเรื่องของจังหวะครับนะจังหวะไม่ได้แต่ได้ในเรื่องของเวลาแทนที่ปิดไว นะครับแต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของการหาจังหวะเราจะไม่ได้ในเรื่องของระยะเวลานะครับก็จะสุ่มไปนะห้าสิบนาทีนาทีนึงนาทีสิบวิก็แล้วแต่นะครับ ออเดอร์นี้กำไรทั้งหมด อ่าสองร้อยห้าสิบสองนะออเดอร์นี้กำไรทั้งหมดประมาณห้าสิบ สองร้อยห้าสิบสองนะครับได้อยู่นะโอเคกำไรแน่นอนครับก็ยังถือว่ากำไรอยู่นะยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังบวกอยู่นะ วันนี้ยังบวกอยู่นะครับเหมือนเดิมนะฮะสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะก็สามารถสอบถามได้ตลอดนะว่าคอร์สเป็นยังอ่าคอร์สเป็นยังไงบ้าง นะสอนเรื่องอะไรบอกเรื่องอะไรแนะนำเรื่องอะไร นะครับถ้าสมมติว่าพี่ๆคนไหนอยากเปิดพอร์ตก็ได้เลยครับเพราะว่าเราจะมีในเรื่องของกลุ่ม วี ไอ พี ด้วยเราไม่ได้เทรดคนเดียวแน่นอนอยู่แล้วนะก็จะมีโค้ชที่เขาเนี่ย แนะนำแล้วก็นำสัญญาณด้วยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างฟรีหมดแค่เปิดพอร์ตนะครับเปิดพอร์ตปุ๊บเนี่ยเรายังไม่ได้เสียเงินนะเงินเราอยู่ในพอร์ตแต่ว่าสิ่งที่เราจะได้รับหลังจากที่เราเปิดพอร์ตแล้วเนี่ยคือในส่วนของสัญญาณนะครับพอเราเทรดสัญญาณไปแล้วเนี่ยนะครับได้กำไรมาแล้วเราก็เอากำไรตรงนี้ไปเทรดได้เลย นะครับ อ่ะออเดอร์นี้มาครับหกสิบสามแน่นๆ เนี่ยครับอย่างที่ผมบอกทุกคนถ้ามันเป็นเทรนด์ณตอนนั้นจริงๆเราได้กำไรแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคน แม่เก็บไปหกสิบสามครับ วันนี้ยังบวกอยู่นะแต่มันอาจจะมีในเรื่องของ การผิดพลาดแน่นอนอยู่แล้วนะการเทรด มีผิดพลาดบ้างมีวิเคราะห์พลาดบ้างปกติครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะกำหนดล่วงหน้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเราจะได้ตรงนั้น นะครับเรา วิเคราะห์แล้วสุดท้ายเราเก็บ stat ครับว่าไอออเดอร์ที่เราได้เนี่ยหรือว่าออเดอร์ที่เราเสียมันเป็นเพราะอะไรอย่างเช่นออเดอร์เนี้ยนะครับที่ผมได้เพราะว่า มันเป็นเทรนด์จริงๆมันมีแท่ง confirm อยู่แล้วแต่ออเดอร์ที่ผมขาดทุนอ่ะมันอาจจะเป็นเพราะว่าณตอนนั้นมันยังไม่มีในส่วนของแรงขายที่เข้ามากระทบทำให้ลงมาค่อนข้างที่จะแรงและข้อเสียของ การปิดออเดอร์ไวอีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าออเดอร์ตรงนั้นเนี่ยนะครับมันนิ่งๆเนี่ย แล้วตอนนั้นเราขาดทุนอยู่เนี่ยมันก็มีโอกาสเปอร์เซ็นต์ที่จะขาดทุนเหมือนกัน ทุกสิ่งทุกอย่างต้องแลกเหมือนกันครับนะมันจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปทุกคนนะก็ต้องเลือกเอาว่าเราชอบเทคนิคไหน เทคนิคไหน รู้สึกว่าเราใช้แล้วเราได้กำไรมากกว่า กราฟไหนที่เรารู้สึกว่าเราเทรดแล้วเรากำไรมากกว่าไม่ว่าจะเป็นคู่เงิน bitcoin หรือว่าทองอะไรแบบเนี้ยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องหา นะครับหาจุดที่ใช่นะครับหากราฟที่ใช่คู่ที่ชอบ และชีวิตจะ happy นะครับแล้วก็เทรดในตามตามเป้าหมายของตัวเองว่าวันนี้อยากได้เท่านี้นะแล้วถ้าสมมติว่ามันไม่ได้เท่านี้ยอมเท่าไหร่ นะครับยอมขาดทุนเท่าไหร่ยอมเสียเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะแล้วพรุ่งนี้ค่อยเอาใหม่ โอ้โหลงไปนิดเดียวนะลงไปนิดเดียวแล้วก็ขึ้นมาครับ โอเค ออเดอร์นี้ได้ราคาดีนะ อย่าพรวดลงมาเชีย นะอย่าพรวดลงมาออเดอร์นี้ได้ราคาดีมากครับทุกคนออเดอร์นี้ได้ราคาแบบดีจัดๆเลยนะครับออกสามสามได้สี่ห้า ออกสามสามตอนนี้วิ่งอยู่ที่สี่ห้านะสี่หก โอเคค้างไว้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  โอเคสวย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  เก็บกำไรไปอีกยี่สิบหกเหรียญ <laughs> กุบกิบนะนะแต่ไม่ขาดทุนครับ นะโอเคกลับสู่เกมที่หนึ่งร้อยเหมือนเดิมครับการเดินเงินสำคัญนะ ถ้าเราได้กำไรแล้วนะครับหลังจากที่เราขาดทุนเนี่ย ก็กลับสู่เกมเหมือนเดิมนะเข้ามาเทรดปกติเหมือนเดิมนะฮะ เหมือนว่าเขาจะวิ่งอยู่ในกรอบราคานะเหมือนจะวิ่งอยู่ในกรอบราคา ไปครับใส่สูงไปครับจะเก็บกำไรได้อีกหรือเปล่ากับหกสิบสามดอลลาร์ รอดูกันครับ ยี่สิบวิครับขึ้นไปสวยสวยขึ้นไปขึ้นอีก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  ขึ้นไปอีกสามสิบวิสามสิบวิ ครึ่งทางแล้วโอ้โหเนี่ยครับทุกคนจังหวะ อืม ขึ้นไปน้องน้องน้องขึ้นไปสี่สามโอ้ยสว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 ย สวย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 กำไรครับ ปิดกำไรไปแล้วนะหนึ่งหกสามนะโอเคนะครับโอ้โหผมก็มีวัน bad day ผมก็มีวันแดงเหมือนกันนะเออวันแดงเดือดนะครับโอเคหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ